จากหน้าไพ่นะอันนี้ไม่มีธาตุดินนะมีเป็นน้ำกรกฎมีนพิจิกเลยนะแล้วก็เป็นลมเมถุนตุลกุมแล้วก็ไฟเมษสิงห์ธนูนะอันนี้ขาดธาตุดินอย่างเดียวแล้วก็เด่นๆมีเป็นราศีเมษ Emperor นะแล้วก็Temperance ก็คือธนูนะ จากหน้าไพ่นะอันนี้นะ8ไม้นะก็คือ น่าจะเป็นการลักษณะของ การติดต่อสื่อสารหรือพวกสื่อโซเชียลนะอันนี้ก็คือเป็นลักษณะของคน เก่าๆนะเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องคนในอดีตก็ได้นะ ก็จะมีการติดต่อสื่อสารนะหรือว่าเขารอการติดต่อจากคุณหรือเปล่านะหรือไม่คือเป็นลักษณะของการแอบส่องก็ได้นะ7ดาบนะคือแอบซ่อนเร้นนะสับขาหลอกอันนี้ก็คือสิ่งที่เขาอาจจะ เคยปกปิดนะซ่อนเร้นกับคุณไปอยู่แล้วก็เสียดายเสียใจไปเลยนะก็คือน่าจะเป็นคนเก่าๆนะทั้ง5ถ้วย6ถ้วยขึ้นมานะก็คือคนเก่านะมีการคิดถึงอยู่นะรอการติดต่อหรืออยากติดต่อนะแต่ว่า มี10ไม้นะรู้สึกเยอะอยู่เลยนะคนนี้น่าจะเคย มีความผูกพันหรือว่ามีความทรงจำร่วมกันเยอะอยู่นะ8กับ10นะมาลบกันเหลือ2ไม้นะความหมายโดยใน2ไม้คือเป็นเส้นขนานห่างกันไปแล้วนะเป็นคนไกลห่างกันคนละซีกโลกก็ได้นะ2ไม้นะความหมายโดยในนะแล้วก็8ไม้นะนอกจากการรอการติดต่อหรือว่าคิดถึงคนเก่านะตอนนี้เขารู้สึก ทุกข์หนักหรือว่ารู้สึกเหมือนอยู่ๆก็นึกถึงนะคนเก่าๆขึ้นมามากเลยนะคุณหรือเขาก็ได้นะทีนี้ Emperor นะขึ้นมาคือเป็นคนต่างชาติเป็นผู้บริหาร CEO อะไรพวกนี้ได้นะหรือเป็นคนที่มีอีโก้จัดนะคนนี้ขึ้นพลังงานของไพ่ twin flame ด้วยนะก็คือ4ไม้นะเรียกว่า ถ้า twin flame มันไม่ง่ายนะก็ เรียกว่าไม่ง่ายนะก็คือมีบททดสอบพอสมควรนะ Temperance นะตอนนี้เขา อาจจะนะลดอีโก้ลงแล้วนะแล้วก็มีความรู้สึกอยากมาประนีประนอมมาคุยพูดคุยกับคุณหรือว่ามีการต่อรองก็ได้นะหรือถ้าไม่ใช่คู่ twin flame นะก็จะเป็นคนที่ เคยเป็นครอบครัวกันมาก่อนก็ได้นะ4ไม้นะ อาจจะมีประเด็นหันหลังกันไปนะแล้วก็จบกันไปแล้วนะถ้า5ถ้วยนะเสียดายอยู่นะก็ล้มลงไปแล้วนะ3ถ้วยแต่2ถ้วยยังตั้งอยู่นะจริงๆแล้วก็คือยังมีความรักอยู่นะหรือไม่ก็ อาจจะมีคนข้างหลังที่คุณไม่เห็นนะที่เขายังพร้อมที่จะมอบความ รักให้นะในอดีตนะ หรือปัจจุบันก็ได้นะ7ดาบกับ7ไม้นะ เรียกว่ามีการแอบส่องอยู่นะแล้วเขาก็อาจจะเคยสับขาหลอกโกหกซ่อนเร้นอะไรบางอย่างไม่บอกคุณนะพอคุณจับได้นะคุณก็ไปเลยเขาก็เสียดายเสียใจอยู่นะแล้วก็7ไม้นะมีการบล็อกปิดกันนะเขาหรือคุณก็ได้นะอาจจะบล็อกกันในใจนะถ้าไม่ได้บล็อกสื่อโซเชียลนะก็คือ มีการบล็อกพยายามหักห้ามใจนะไม่อยากจะ รับรู้เรื่องราวก็ได้นะถ้าเกิดว่า รับรู้แล้วอาจจะทุกข์แล้วก็เศร้านะ แต่ว่าก็ยังคงแอบส่องคุณอยู่นะ ถ้าเกิดว่ามีแอปหลุมมานะหรือว่าเขาแอบเข้ามาดูนะ แล้วก็ Hanged Man นะยังคงคิดถึงเรื่องคุณอยู่เลยนะ แต่ว่ามันไม่สามารถไปต่อได้นะ Hanged Man ก็คือค้างไว้อยู่อย่างนั้นนะ แต่ยังคงนึกถึงอยู่นะ แล้วก็ที่8ดาบนะ8ดาบคือกลับไม่ได้ไปไม่ถึงนะ โดนบล็อกเต็มๆเลยนะ ถ้า8ดาบนะ8ดาบกับ7ดาบมาลบกันความหมายโดยในก็คือ1ดาบนะ1ดาบก็คือตัดสินใจชัดเจนหรือคิดที่จะตัดนะ แล้วก็ Knight of Cup นะนี้เป็นไพ่แทนเพศ LGBT ได้นะ Knight of Cup ก็คือเป็นลักษณะของการยังรู้สึกดีดีอยู่นะอยากจะมาง้อด้วยก็ได้นะ แต่ Hanged Man นะยังไม่ได้ทำอะไรนะ แค่คิดนะ แต่คิดแล้วก็ยังหาทางออกไม่ได้นะ เพราะเป็น8ดาบนั่นเองนะก็คือยังถูกบล็อกหรือว่ายังหาทางออกไม่ได้นะ แล้วถ้ายังติดมีอีโก้อยู่นะเขาก็อาจจะยังคิดอยู่นะว่าถ้าเขาจะมานะจะมาแบบไหนที่ดูแล้วมันไม่ได้เสียเชิงเขานะ ถึงแม้ว่าตอนนี้เขาจะเย็นลงแล้วหรือว่าพร้อมที่จะมาพูดคุยประนีประนอมต่อรองกับคุณก็ตามนะ Temperance นะ แต่ว่าก็ยังคงแอบอยู่นะ ได้แต่แอบส่องกับแอบรู้สึกดีนะ ได้แต่แอบคิดแอบส่องนะ แต่ยังไม่ทำอะไรนะ เพราะว่ามันเป็น8ดาบมันมาตันตรงนี้นะ ก็คือเขาจะยังไม่ทำอะไรนะ เขาพยายามบล็อกตัวเองอยู่นะ หรือคุณบล็อกเขาก็ได้นะ แต่ว่ามีความคิดถึงแล้วก็เสียใจเรื่องในอดีตที่ผ่านมาแล้วเวลานึกถึงนะ10ไม้ก็ค่อนข้างจะท่วมท้นทรมานอยู่นะ ก็รวมๆเป็นประมาณนี้ค่ะ